สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับแฟนคลับ ร่วมกันปราบขั้นเทพนะครับมาวันนี้แฟนคลับหลายคนมาร่วมหัวกันนะครับ กลุ่มกินโต๊ะหมากฮอสขั้นเทพนะครับมากระดานที่หนึ่งเลยมา ขั้นเทพจะปล่อยมาเถอะ มุกไหนหมักไหนเด็ดว่ามา พวกเราจะร่วมกันกินโต๊ะให้ได้นะครับ กระดานที่หนึ่ง จัดการเลยนะครับ ไม่ต้องชักช้า ขั้นเทพก็ไม่เท่าไรหรอก <laughs> เราหลายหัวรวมกันนะครับวันนี้แฟนคลับมาร่วม ปรึกษามาร่วมคิดด้วยนะครับ ขึ้นไปนะครับ ขยับ ไปตาหกดีไหม นี่อ้าวโอเคอ้าว มา ไปตาเก้านะ ใส่14เลยนะครับ14เลย จะแน่แค่ไหนดู18แทรก18นะครับ ระวังนะครับ ไปเรื่อยๆไปก่อน นู่นเข้าฮอตนะครับ สกัดเลยเข้าฮอตเลยครับ ฮอตโอ้ไปทางนี้ก็ได้อ้าว แลกเหรอ ครับ กินฟรีได้ไหมครับ ยังไม่กินเหรอ สกัดไว้ก่อน อยู่เส้นกลางนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแล้ว อย่าหนีเส้นกลางนะครับ ยังไงเส้นกลางก็เส้นปลอดภัย แล้วก็เส้นที่ข้าศึกผ่านยาก เอาฮอตกินดีไหม หรือไม่ก็เอามากิน ไม่เสียหาย มากินไปเลยนะครับ กินฟรีไปแล้วหนึ่ง จะไปไหนครับ คิดนานเลย ขั้นเทพ กินฟรีอีกสอง โอ้โห โอ้แบบนี้เราก็ โอ้เปิดกินไม่เป็นถูกข้างฮอตแต่ว่าหมากเรา เหลือมากกว่า กินไปฮอตไปเป็นไร เราเข้าไม่ได้ เข้าไปเลย31ครับ ไล่กินไม่ได้หรอกครับลบ โอ้มากินง่ายๆนะครับจบแค่นี้แหละครับสำหรับขั้นเทพ นะครับกระดานที่หนึ่งพวกเราขึ้นนำ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่2เลยนะครับ ง่ายๆ กระดานที่2เราเดินก่อน ไปนะครับ ง่ายๆสบาย ตุนแต้มไว้แล้ว1นะครับ วันนี้เล่นเพียง3กระดาน หมากฮอสขั้นเทพจะมีลายอะไรน่ากลัวไหมนะครับ วันนี้เราคัดเลือกเอา เซียนต้นๆนะครับ เซียนระดับสูงมาอย่างอาจารย์ปู เซียนเท่าเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อน เอาเซียนระดับต้นๆนี้ก่อนนะครับ เล่นให้สบายๆ <coughs> กินฟรีไปนะครับไม่เป็นไร ไปตาที่15นะครับ ขึ้นไป11เลยครับดีไหม โอ้ยังนะครับไม่เป็นไร <coughs> สกัดที่ตาที่27ครับ สกัดไว้ หลอก ไปตา23หลอกให้เขามาตา24เขาจะมาไหมโอ้ไม่มาแล้ว หลอก ให้เขามาตาที่24ไม่มานะครับหลอกไม่สำเร็จ ไป แหลกเข้าฮอตนะครับเตรียมที่จะเข้าฮอต หลบไปครับ ครับ โอ้โหนี่มาให้กินอย่างนี้แล้วก็ อ้าวไม่ยอมเขายอมเดินนะครับยอมแพ้ ขึ้นนำ 2-0 แล้วครับ มาสู่กระดานที่3กระดานสุดท้าย สำหรับแมตช์นี้นะครับ ด่านนี้ยาวหน่อยนะครับ ดู ทางขั้นเทพก็คงจะเตรียมการเป็นอย่างดี ก็คงจะไม่ให้แพ้ไปทั้ง3กระดานนะครับ แพ้3กระดานก็อับอายขายขี้หน้าเกินไปนะครับ คงจะมีหมากอะไรเด็ดๆชนะสักตาเนี่ยยังดีนะครับ สำหรับหมากฮอสขั้นเทพ แต่ พวกเราชาวแฟนคลับนี่คงไม่ยอมนะครับ ไหนๆก็ขึ้นนำ 2-0 แล้วจะเป็น 3-0 จะมีอะไรเดือดร้อนไหม แทรกเขากิน 15 ครับ กินไปครับ <coughs> ออกตัวไป 15 อีกนะครับ อย่างมากเขาก็แลกกิน 2 แต่ทางเดินข้างหน้าเขาจะลำบาก แลกไหม นี่แลกจริงๆนะครับกิน2มา กินคืน กินคืนไปแล้วครับ เนี่ยครับเขาก็จะลำบาก <coughs> ลำบากแล้วครับ นะครับขยับเข้าไป แทรกเขากิน เขาหลบ เนี่ยเราก็ เดินเส้นนี้ อยู่เส้นนี้ก็ หมาก2ตัวของเขาก็ผ่านยากนะครับ เขาก็เข้าฮอสลำบากเหมือนกันนะครับเข้าฮอสไปก็โดนฆ่าฮอส <coughs> ก็ต้องคงคิดแล้วคิดอีก
Hmm.
<coughs> สกัดดีไหม27ตา27โอ้ยังตกลงยังไม่สกัดนะฮะ สกัดดีไหมช่วงนี้
Hmm.
ไม่สกัดครับอ่ะ ไม่เป็นไร อย่างมากเขาก็เข้าฮอสนะครับนะเข้าฮอส เข้าฮอสเลยครับ เรียบร้อย ครับ เขาก็ให้กินแล้วก็ กินคืน เป็นฝ่ายกำชัยชนะ นะฮะแฟนคลับชนะขาดสกอร์ 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ